เพื่อนๆเรามาวิเคราะห์ บทที่หกกันเถอะ แล้วก็จะมีหัวข้อก็คือวิเคราะห์รูปแบบการสื่อสารแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางทางการจากภาพยนตร์เรื่องแมนสรวงใช่ไหม
อันนี้แผ่นแรก
ใช่ การสื่อสารแบบเป็นทางการใน หัวข้อในบทนี้ ก็คือมีการ รำการแสดงแล้วก็การใช้ศัพท์ที่ค่อนข้างเป็นคำประพันธ์แล้วก็ราชาศัพท์แล้วก็การใช้ท่ารำแบบแผนนาฏศิลป์ไทยที่แบบเป็นค่อนข้างที่จะชั้นสูงแล้วก็อ่อนช้อยแล้วก็สง่างามการชการใช้คำพูดท่าทางท่วงท่าแล้วก็ การแสดงออกที่ มี ความเป็นทางการมากขึ้น ใช้คำพูดที่เป็นคำราชาศัพท์ ที่ชัดเจน ส่วนการสื่อสารที่ไม่เป็นทางการตามใน ภาพก็คือการพูดคุยกับบ่าวซึ่ง เป็นการใช้คำพูดที่ธรรมดาอะ การสื่อสารการใกล้ชิดระหว่างนายกับบ่าวรวมทั้งท่าทางที่ผ่อนคลายอาจจะที่แบบว่าไม่ได้มีการแบบว่าเป็นทางการมากอาจจะใช้คำหยาบบ้างในบางคำ หรือการสื่อสารบางครั้งอาจจะใช้เป็นในการสื่อสารที่แบบ มีคำถ้อยคำที่ไม่สุภาพ ประมาณนั้นค่ะ
โอเค โอเค ก็อันแรกก็เป็นการสื่อสารแบบเป็นทางการก็คือ เป็นฉากที่ฮง ลูกเจ้าของเมืองสวงอะ เจรจากับแขกเรื่องการทะเลาะวิวาท ระหว่างแขกกับเข็ม
อืม
คือใช้คำพูดแบบ เป็นทางการหน่อยเพราะว่าคุยกับแขก
อืม
รับลูกค้า
โห
มีอะไรกว่านี้ไหมอะหรือว่ามีแค่เนี้ย
อืม แล้วก็
สรุปก็แบบ เจรจากันได้แบบ แบบเข็มเป็นคนทำถูกอ่ะไม่ได้ทำผิดอะไร
ก็คือเจรจากันราบรื่น
ใช่
อ๋อนี่
โอ้ my
คงเป็น
แล้วฮงเป็นใคร ในเรื่อง
เออ
คงเป็น คงเป็นลูกเจ้าของแลนสวงเป็นคนที่จะสืบทอดอำนาจคนต่อไป
อืม
คือเข็มเข็มกับ ลูกค้าคนหนึ่งอะทะเลาะกันอยู่แล้วจะรู้เรื่อง พงก็เลยมาเห็นพอดีก็เลยเจรจา ก็เลยใช้คำพูดที่แบบเป็นทางการหน่อยแบบ ให้ไกล่เกลี่ยกันให้หยุดทะเลาะกัน แล้วก็คนทำถูกคือเข็ม อันนี้ สื่อสารแบบไม่เป็นทางการก็คือฉากโค้งฟังฉัดและเข็มทะเลาะกันคือแบบตอนแรกเข็มกับฉัดก็คือแบบคุยกันดีๆนี่แหละแล้วอยู่ดีก็มาทะเลาะกันหนักมาก
อืม
โค้งแบบใช้คำพูดแบบ
ทะเลาะกันเรื่องอะไร
ทะเลาะกันเรื่องแบบทำงานร่วมกันนี่แหละเรื่องคดีนี่แหละ
อืม
แล้วเหมือนแบบตอนนี้โค้งก็เหมือนแบบเจรจาแบบไม่เป็นทางการแบบใช้คำพูดแบบว่าอยู่ทะเลาะกันได้แล้วนะแบบมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเงี้ยแค่นี้
อืม
อืม
โอเค
แป้งสงสัยอะไรไหม
ไม่มี
ไม่ 没有 ไม่มี
แป้ง
อืม
สงสัยอะไรไหม
อืมไม่มีหรอก
โอเค จบการนำเสนองาน
จบเลย
จบเลยจบเลย
เพื่อนๆเรามาวิเคราะห์บทที่หกกันเถอะแล้วก็จะมีหัวข้อก็คือวิเคราะห์รูปแบบการสื่อสารแบบเป็นทาง